สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือวันนี้ก็คือวันที่ 10 มีนานะคะซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษเป็นวันเกิดของคุณตา เราก็เลยว่า ปีนี้เราจะจัดงานวันเกิดให้คุณตาคือก็ไม่ได้เชิงว่าจัดงานวันเกิดหรือว่ากินฉลอง เล็กๆนะคะวันนี้เราก็ทำเมนูต้มยำปลากับ กุ้งหมึกลวกจิ้มนะคะเราทำแต่เมนูที่ตากินได้นะจริงๆอยากแบบจะทำพวกหมูกระทะอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าตาเคี้ยวไม่ได้นะคะก็เลยทำเมนูอ่อนๆ เมนูที่แบบเคี้ยวง่ายๆ แล้วก็วันนี้มีเค้กด้วย ไม่เคยเห็นจำได้ว่าไม่ใช่ไม่เคยเห็นพูดว่าไงคือจำไม่ได้อะอาจจะเคยเห็นจำไม่ได้ว่าตาเป่าเค้กครั้งล่าสุดปีไหนนะคะแล้วปีนี้พอดีเรามีโอกาสได้อยู่กับตาเยอะหน่อยก็เลยว่า วันปีเนี้ยก็เลยอยากจัดให้ตา แต่ว่าลืมของขวัญนะคะไม่ได้ลืมหรอกเรียกว่าไงไม่รู้ว่าตาอยากได้อะไรอะก็เลยไม่ได้เตรียมนะคะก็ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ของขวัญให้ตอนไหนก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ก็5:30แล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวจะ พาทุกคนไปทำต้มยำปลานะคะ ไปกันเลยค่ะคนค่ะช่วงนี้เรากำลังเห่อเรียกว่าเห่อการเลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้อยู่นะ นี่คือต้นไม้ที่เราซื้อมา คือต้นเนี้ยซื้อมา เขาเรียกว่าไงวะซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ไปเลี้ยงมันยังไงคะตายก็เลยคิดว่าคงเลี้ยงต้นไม้สวยๆงามๆไม่ได้ ก็เลยซื้อเป็นพวกต้นสน อะไรพวกนี้มาที่มันแบบทนต่อ สภาพแวดล้อมนะคะต้นสามต้นเนี้ยตอนแรกอะมันตายแล้วนะ แล้วนี่คือแบบเราเอามันลงดินใหม่แล้วเนี่ยคือรากมันอันนี้แหละรากมันติดดินแหละ เนี่ย ทิ่มมา เจ็บ ไปละ วันนี้วันเกิดคุณตาค่ะ สองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อีกหนึ่งอีกหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานก่อนตา อธิษฐานก่อนเป่าเค้ก
สุขสันต์วันเกิดครับ
โอเค
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
ตาถือ
มีเรื่องอธิษฐานเยอะ
สาธุ สาธุ สุขสันต์วันเกิดเด้อคุณตาเด้อ เอาเป่าเร็ว
ขอให้คุณตาสุขภาพ
สุขภาพแข็งแรง
เป่าเลย เป่าเลย
เดียวเพียง
มาเลย เพียง
โอ้โห เป่าให้หมดครั้งเดียวเลย ตา วันนี้อาหารฝีมือจูเป็นไงบ้าง
อร่อย
เฮ้ย
อร่อย
อร่อย
สิบ่ไปหาสอบหาเรียน
อ่านตา อ่าน
เขาให้สอบตา
เขายังไม่เปิดสอบ
เลื่อนตลอด
เอาไว้ ถือไว้นะ
ล่าสุดตาไล่แบกหนังสือ
กี่ปีล่ะ
82
ต้องกินมันแข็งอันนี้
82 ไง 83 แล้ว
เออ 83 ก็ได้
28 ขวบแล้วผมขาว ผมขาว
หนุ่ม หนุ่มกว่าพี่บุ๋มอีก
วัยรุ่นนะจ๊ะ
วันเกิดปีนี้ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะ
อ่า
คนวาร์ปนะคะ เมื่อวันที่ 10 พอดีว่า มันค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงก็เลยไม่ได้ปิดคลิปนะคะ วันนี้ก็เลยมาปิดคลิปให้สำหรับวันเกิดคุณตานะคะ คิดว่าตาชอบนะ อาจจะแบบแปลกใหม่ด้วย เห็นมีความรู้สึกว่าตาแบบเหมือนตื่นเต้นนะก็เลยแบบก็รู้สึกแบบพอเขาเรียกว่าอะไรภูมิใจนิดนึงที่แบบว่า ปีนี้ได้ทำอะไรให้ตาบ้างนะคะ ไปแล้ว แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย